ป้อง
เมย์
เอาอุปกรณ์ทำแผลมาใช่ไหม
เอามาแต่ว่าขอป้องดูก่อนได้ไหมว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้าง
ได้ทางนี้เลย นี่ ป้องช่วยดูเขาให้หน่อย เป็นไงบ้างอะ
โหเมย์ นี่แผลที่เย็บมันปรินะเนี่ยอักเสบด้วยแล้วมีไข้ขึ้นสูงด้วยอ่ะ นี่เขาไปทำอะไรมา
เขาไปเย็บแผลกับหมอเถื่อนมา ป้องช่วยรักษาให้หน่อยนะ
พาเขาไปโรงพยาบาลเถอะเมย์แผลมันอักเสบมันอันตรายมาก
ไม่ได้ป้อง คือเมย์พาเขาไปโรงพยาบาลไม่ได้ถ้าไปแล้วเขาจะไม่ปลอดภัยอ่ะ
คืออะไรเมย์ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วคนนี้เขาเป็นใครทำไมอยู่กับเมย์
ป้องเมย์ขอร้องอย่าเพิ่งถามอะไรนะ ช่วยเมย์รักษาเขาก่อน นะป้องเมย์ขอร้องเดี๋ยวเมย์จะอธิบายทุกอย่างให้ป้องฟัง นะ นะป้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวต้องทำความสะอาดแผลแล้วก็เย็บแผลใหม่ เดี๋ยวป้องไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะ
ขอบคุณมากนะป้อง ป้องเขาไว้ใจได้ เขามาช่วยนาย เป็นอะไรนะ
ผมเย็บแผลใหม่ให้เสร็จแล้วนะ ก็ช่วงนี้พยายามนอนพักก่อนอย่าขยับตัวเยอะเดี๋ยวแผลมันจะปริ แล้วก็เดี๋ยวผมจดรายชื่อยาแก้ไข้แล้วก็ยาฆ่าเชื้อไว้ให้ไปหาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้เลยกินไม่กี่วันก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยนะป้อง เดี๋ยวป้องเอารายชื่อยาให้เมย์ก็ได้ นายนอนพักเถอะเดี๋ยว ฉันไปซื้อยาให้เอง
เมย์ ออกมาคุยกับป้องหน่อย
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด